ก็ว่าจังไงเดินมันไหลกัน
ไหลแล้ว
สมัยครับ กำไรเท่าไหร่ลุง ฮะ
300,000
สาม กำไร 300,000
ได้ 300,000 แต่ว่าขาย 200,000กว่า
บ่บาท บาทออกบาทบาทออกบาท
บาทออกบาทเอาว่าซื้อละบาทออกบาทเอาไปแล้วครับ
บ่ต้องเอาหลายดอกเขาหากินน้อยๆ
นั่นนะ
บาทบาทออกบาทครับ
กินบาทออกบาทก็บ่มี
เต้ยเอ้ยมึงพลาดแล้วบักเต้ย <laughs> บักเต้ย บักเต้ยหัวกัน
ฮัลโหล กลับมาแล้วเออเดี๋ยวก็ไปเจ้าขี่รถหยัง
พอติดเครื่องไหม มีไหม
เออ
เลขเครื่องติดเครื่องไหม
เออเออออกมา
อ่ะ ทดสอบก่อนส่งลูกค้าครับปิดการขายครับ
ยังนะ
ขายกูว่ามันขายขนมกล้วย
เออ ไป
ขายไปเลยจะรักหัว
เฮียนหลังนี่
ขันอาบน้ำ
อันโรตารี่ห้างก็ขายได้แม่ปลาเราเคยละงึดไหมทีมโอโยอยู่น่ะ
รถซื้อมา5,000เนาะขายไป28,000ไหมปลาเราไหม
เสย
เกินไปเนาะ
คันนี้คันนี้ คันนี้ซื้อมา
อันนี้ว่า
<laughs> พ่อปะ น่ะติดเครื่องนิ่มเลยนะครับ
เงียบกิ๊บก็เงียบก็เงียบไม่ก็รถเฮาบุญ
เออ ว่ามันเสียง200ตัวนี้ ให้หมอแบทบนลูก
ให้
ให้อู้ใจดีเถอะวะ
ก็
บาทออก บาทออกบาท
แถมหมอแบทพร้อม
ให้หอดหมอเบ็ด
ใจดีครับ
ไอ้เบ็ดเจ้าอีกสองหน่วย
เฮ้ยย่ำบ่ย่ำบ่
หมอไปฮอดกับปากกลับขึ้นมานำรถหัวหลัก
ย่ำย่ำบ่ รถ
แกถามอย่างนี้เนี่ยแบตมีไหมพี่แต่ผมเตรียมแบตยาวไว้สองลูกแต่โอ้เดี๋ยวถ้างั้นทดสอบสองลูกในรถออกคุณ
เออ
เออเดี๋ยวมาดิ
ย่านหยัง เงื้อโสมันนั่นนี่วะ เอาลุงน้องครับขึ้นจังมันมึงเวียนบ่มันดอกให้มันถ่ายคลิปไป
ว่ากูเฒ่าแล้วจะกูบูเบิกหลาย
<laughs>
มันพากูปีนมากกับรถนี่ล่ะ
ผู้ใดสิเอากำไรคันนี้เจ้าหึงบักเบีย
โอ้ยใครล่ะก็เป็นตะกูให้มันเบิดนั่นแหละ
ไปดิครับไปซื้อรถเป็นเงินกูมันว่า กำไรเนี่ยเป็นของลูก มีโปรเจกต์ต่อไปครับแปลว่าหยังลูก
เบิดแล้วล่ะเดี๋ยวจะรถบดกับลูกพ่วง
เอา เรียนหนังสือ
ว่าที่เขาสิส่งเขามีหยัง อันนี้ รถบดกันนั่น
อืม
แล้วก็ รถบดน้อย
อืม
มึงเอารถมาเลยมึงได้แล่น กูได้ขาขึ้นขาลงเลย
เอาก็ยุพุ่นก็เล่นไปเอารถก่อนแล้วเนาะกลับมา
แม่น
เออแล้วก็ไปส่ง
แต่จริงมึงต้องเอารถบดมาตะพุ่น
เออ
กับลูกพ่วง
ขึ้นได้ปะขึ้นบ่ได้ดอก
บ่รถบดมารอบนึงปึ๊บกลับมาเอารถมูนี่ลงไป
เออ
ลูกพ่วงกลับมากลับมารถบดลงไป
วิข่อยมีบอกหกล้อแล่นถือกอยู่ลุงแต่ว่ารถบดหน่อยมันแล่นถือก
เออ เออ
มันแล่นจากโคราชไปลงกำแพงเพชร มันเอา5,000เนาะ เที่ยวข่อยเลยว่าเอาเบอร์โทรไว้เลยหกล้อไม่กล้าไหม
เออก็ยังเอาไว้วะโอ้ยรถบดหน่อยเนาะ
รถคอกไหม นั่นแหละ นั่นแหละ มันยังมาแพง มึงใส่รถอะตองไปเปล่าวะ
ก็เป็นรถบดไงมันก็เลียนได้ดีล่ะ
เอ้ย
ผมก็
ขึ้นบ่ได้ดอกคอกมันดิ
เป็นหยัง ฮะ
มันขึ้นยากดิ
เป็นหยัง
มันขึ้นยากมันบ่มีบันไดเดี๋ยวมันเป็นรถคอกธรรมดา
โอ้เป็นรถคอก
ว่ามันแล่นถึกดีไหม ไปนะครับ เออ
มันบ่ทันได้ใส่เลย
จักสิอัน
กูละจอดอยู่
ดีใจนำป๋าเหลาคือสิสงสารคนซื้อ ดีใจนำคนซื้อครับ ป๋าเหลาซื้อมาถือขายถูก
โอ้ขายแบบราคากันเองเนาะ คือว่าจังไดขายจังนั้น
ก็ให้เจ้าท่ายพี่น้อง เอา <laughs> เจ้าเมืองโสเอาโสยังอยู่ซ่องเก่าอยู่เอา
เนี่ยกูไม่แท้
เออ เอาโซ่สีพระท่านถลอกอยู่ ไปนะครับไปโศกไปหมัน ก็ต้องไปเก็บอีกนิดนึงครับมันมีอาการโหลด แต่ว่าไปยังครับลดราคานี่ครับ แต่ว่าโซ่นี่ดิ เบิ่ง ปั๊บ เอาแล้วบักเอ็มต้องกลับไล่ครับ ต้องเอาด้านน่าจะเอาด้าน ตัวเดินขึ้นครับ ให้ FC ทายกันเล่นๆนะครับ กำไรกี่บาทคันนี้ ถ้าเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ หูแล้วเพราะอยากตอมใจตายพี่น้องเอ้ย เบิ้งโซ่เจ้าเบิ้งโซ่ สังเกตที่โซ่นะครับ สังเกตที่โซ่ โอ้ยโอ้ย เนี่ยเขาเอิ้นว่าดวงไผดวงมั่นครับ ขาดไผขาดมั่นครับ เขาเอิ้นว่าคนดวงดีขายขี่ก็รวยครับ <laughs> มันก็ขึ้นมาครับอย่างครับ มันก็ขึ้นว่าเงินทุน เขานำ อันนี้มาจากอะไรสุรศรีทรานสปอร์ตบ่ สุรศรีทรานสปอร์ตครับอยู่ที่ไหนเนาะนี่ แอร์เย็นนะครับคันนี้เนี่ย แอร์เย็นเพลงเพราะ เฮ้ยแล้วอีกน้อยอีกน้อย มันโหลดบ่ น้ำมันเบิดเลยนี่ อย่าเด้อเคยมีคนเห็นมาเลยเด้อนี่ เอารถไปส่งเขาน้ำมันเบิดนี่
ว่าแล้วว่า เนี่ยอยากกูก็เลยก็ได้
โอป๋า น่ามันหมดหรือมันโหลด มันโหลดบ่ อ้าวไปโศกไปหมัน ไปคำไปคูนนะครับเด้อไปอยู่ราชบุรีครับ อ้าว เดาๆกันมาเล่นๆนะครับกำไรป๋าเหลาเท่าไหร่ครับคันนี้ครับให้เดานะครับ ให้เดาว่าซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ครับ
เอาเลย
หางพนัส
มันกดเกียร์ได้อยู่ดิ
เอา ว่าได้อายคนนอก วอลโว่ครับ บริการขนส่งทั่วไทย สุรศรี งามแต่ว่า เจอกันครับ